สวัสดีพี่ๆทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้นะครับผมมีวัตถุมงคลนะครับ หลวงพ่อวิชัยโกวิโทวัดหัวเด่น หลวงพ่อวิชัยโกวิโทวัดหัวเด่นนะครับมาแบ่งปันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้นะครับผมก็มีนะครับเหรียญเจริญพรบนหลวงพ่อวิชัยครับ วันนี้ไม่เห็นค่าวันหน้าจะคิดถึงนะครับ รุ่นนี้ครับเป็นเหรียญเจริญพรปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับพี่ๆซึ่งรุ่นนี้นะครับหลวงพ่อท่านนะครับ อธิษฐานจิตปลุกเสกนะครับอ่าหลักหลายเดือนนะครับพี่นะรุ่นนี้ครับ วันนี้ไม่เห็นค่าวันหน้าจะคิดถึงปี หกห้า นะครับเป็นยันพรเจ็ดประการครับด้านหน้านะครับ สวยเลยนะครับ ผมจะขึ้นเหรียญตัวอย่างไว้ให้นะครับ ผมจะขึ้นเหรียญตัวอย่างไว้ให้นะครับ เป็นแบบซีเดิมๆจากวัดยังไม่ผ่านการใช้ยังไม่ผ่านการแกะลุ้นเลขนะครับ ผมเปิดให้ ลุ้นละ ห้าร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นครับ เนื้อทองเหลืองสร้างแค่ หนึ่งพัน เหรียญเท่านั้นนะครับ รายการต่อมานะครับ ผมมีนะครับ รูปหล่อครับ หลวงพ่อพระพุทธชินราชครับอ่ารูปหล่อหลวงพ่อพระพุทธชินราชรุ่นนี้นะครับ ถือว่าเป็นรุ่นนะครับที่ถือว่าหายากเลยนะครับ ปี ห้าสิบเก้า ครับ ปี ห้าสิบเก้า ครับ รูปหล่อเนื้ออัปปาก้าโค้ดกรรมการหายากมากครับผมพี่ๆนะอ่าโค้ดกรรมการแบบนี้นะครับ อ่าโค้ดกรรมการรันเลขสี่หนึ่งนะครับรันเลขสี่หนึ่งนะครับ เนื้ออัปปาก้าครับ หลวงพ่อพระพุทธชินราชครับอ่าพระพุทธศักดิ์สิทธิ์จังหวัดพิษณุโลกนะครับ ผมเปิดแบ่งปันให้ครับ องค์ละหกร้อยบาทเท่านั้นนะพี่นะ รุ่นนี้เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่น่าบูชาเลยนะครับ หลวงพ่อพระพุทธชินราชครับอ่าปลุกเสกครับอ่าตามฤกษ์งามยามดีนะครับ ปี ห้าสิบเก้า สร้างน้อย ต่อโค้ดกรรมการแบบนี้หายากเลยนะครับ รายการต่อมาครับ ผมมีเหรียญหล่อโบราณหลวงพ่อวิชัยโกวิทวัฒน์หัวเด่นครับ เหรียญหล่อโบราณนะครับ หลวงพ่อวิชัยครับ ซึ่งเหรียญหล่อรุ่นนี้นะครับ สร้างแค่ หนึ่งพัน เหรียญเท่านั้นนะครับอ่าผมจะเปิดให้ดูนะครับ สร้างแค่ หนึ่งพัน เหรียญนะครับ องค์นี้เป็นเนื้อปอกผิวนะครับ เนื้อปอกผิวรันเลขกำกับด้านหลังชัดเจนนะครับอ่าปอกผิวกับไม่ปอกผิวนะครับ ผิวจะแตกต่างกันนะ องค์นี้เป็นปอกผิว องค์นี้ไม่ปอกผิววันนี้ผมได้เข้าเลขสองหลักมาอีกแล้วครับ เลขห้าหนึ่งรวมเป็นหก นะครับ วันนี้ได้เลขสองหลักมานะครับอ่าองค์นี้จะเป็นเลขนะครับสามหลักนะครับ เลขสามหลักครับ เหรียญแบบปอกผิวนะ เหรียญหล่อโบราณหลวงพ่อวิชัยโกวิทวัฒน์หัวเด่นครับ เหรียญนี้นะครับ ผมเปิดให้เหรียญละหกร้อยห้าสิบบาทนะครับ เหรียญละหกร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นครับอ่ากล่องสีเหลืองปอกผิวนะครับอ่ากล่องสีเหลืองปอกผิว นะครับ กล่องสีเขียววันนี้ได้เข้ามาหนึ่งรายการนะครับ อ่ากล่องสีเขียววันนี้ได้เข้ามาหนึ่งรายการครับ เป็นแบบนะครับไม่ปอกผิวเลขห้าหนึ่งเลขสองหลักถือว่าเป็นเลขมงคลเลยครับ เลขหกนะพี่นะรวมกันได้หกนะครับห้าหนึ่งรวมกันได้หกครับ อ่าสวยเลยนะครับ เหรียญรุ่นนี้นะครับ อ่าไม่ปอกผิวครับ เหรียญหล่อโบราณหลวงพ่อวิชัยนะพี่นะ เหรียญหล่อโบราณนะครับ ผิวสวยด้วยครับ อ่าผิวสวยด้วยนะพี่นะอ่าสักครู่นะครับ เหรียญรุ่นนี้นะครับ เหรียญหล่อโบราณหลวงพ่อวิชัยครับที่ลึกรอสอสองสามห้านะครับอ่ะสองสามเก้าครับกอชัยกิจนะครับหลวงพ่อวิชัยโกวิทวัฒน์หัวเด่นนะครับ อ่าสวยเลยนะครับ อ่าองค์นี้ตอกเลขห้าหนึ่งนะครับอ่าเลขห้าหนึ่งครับเลขสวยเลยนะครับรวมกันเป็นหกครับเลขสองหลักครับถือว่าพบเจอได้น้อยแล้วนะพี่นะเหรียญสองหลักครับเลขสองหลักครับสวยๆเลยครับเหรียญนี้เลขสองหลักผมขอเปิดให้เหรียญละแปดร้อยบาทแล้วกันนะครับพี่ถ้าเป็นแบบไม่ปอกผิวจะเป็นเนื้อนิยมแล้วก็นะครับเป็นเนื้อหลักนะพี่นะเนื้อนิยมเลยครับอ่าเนื้อไม่ปอกผิวเอาไปแปดร้อยบาทนะพี่นะเลขสองหลักด้วยครับได้เลขสวยไปด้วยนะครับรวมกันได้หกครับเลขสองหลักนานๆครั้งจะได้เข้าครับผม อ่ารายการต่อมาเลยนะครับ รายการต่อมาผมมีสังฆจายนะครับพระสังฆจายครับอ่าปีห้าเจ็ดนะครับหลวงพ่อวิชัยโกวิทวัฒน์หัวเด่นครับอ่าด้านหลังเป็นหลังยันห้าแถวครับพระสังฆจายครับพุทธคุณนะครับดั่งชื่อครับอ่าพุทธคุณครับพระสังฆจายก็เกี่ยวกับทางด้านนะครับโชคลาภโภคทรัพย์นะครับอ่าถือถุงเงินถุงทองนะครับทาทองนะครับเป็นเนื้อธรรมดาครับทาทองด้านหลังยันห้าแถวนะครับหลังยันห้าแถวแบบนี้นะครับสวยเลยนะพี่นะอ่าเนื้ออิทธิเจนะครับทาทองแบบนี้ผมมีทั้งหมดสององค์นะครับผมเปิดให้องค์ละสี่ร้อยบาทนะครับพี่องค์ละสี่ร้อยบาทครับสังฆจายทาทองนะครับปีห้าสิบเจ็ดนะครับหลวงพ่อวิชัยโกวิทวัฒน์หัวเด่นปลุกเสกนะรุ่นนี้นะครับรายการต่อมาครับจะเป็นสังฆจายครับเนื้อสามกษัตริย์นะครับเป็นเนื้อทานะครับทาทองนะครับอ่าเนื้อแบบนี้นะพี่นะเงินทองนาคนะครับอ่าเงินทองนาคครับอ่าเนื้อสามกษัตริย์เอาไปห้าร้อยบาทนะครับพระสังฆจายยุคนี้ผมกล้าพูดได้เลยครับว่าหายากมากหมุนเวียนน้อยมากสร้างน้อยมากครับนานๆครั้งจะพบเห็นนะครับสังฆจายหลวงพ่อวิชัยโกวิทวัฒน์หัวเด่นครับอ่าสวยเลยพี่นะเลี่ยมบูชาสวยเลยนะครับรายการต่อมาผมมีนะครับวัตถุมงคลเสาห้าปีหกเจ็ดครับ เสาห้าปีหกเจ็ดนะพี่นะผมก็มีตะกรุดเสาห้าดอกสี่นิ้วเป็นสามกษัตริย์ครับตะกรุดสามกษัตริย์นะครับสร้างแค่เจ็ดสิบสี่ดอกทั่วประเทศครับตะกรุดรุ่นนี้หลวงพ่อท่านจารอักขระครับเต็มสูบนะครับด้านในแผ่นยันกับมือเลยนะครับสวยเลยนะพี่นะมีต่อโค้ดนะครับยันนะกินไม่รู้สิ้นครับยันประจำกายหลวงพ่อวิชัยแบบนี้ครับดอกสี่นิ้วสร้างเจ็ดสิบสี่ดอกทั่วประเทศสร้างน้อยหายากนะครับผมเปิดให้ดอกละ หนึ่งพัน บาทนะครับพี่นะอ่าดอกละ หนึ่งพัน บาทนะครับ ทุกรายการจัดส่งฟรีครับทั่วไทยนะครับโดยห้างหุ้นส่วนจำกัด New Dek Hor พระเครื่องครับรายการต่อมานะครับลูกอมนะครับตอนนี้ผมไปถามราคาเข้าหาเข้าไม่ได้แล้วพี่นะราคาที่ผมเปิดอยู่ในไลฟ์นะครับลูกละสามร้อยนะเพราะปกติผมเปิดอยู่ลูกละสี่นะครับลูกผมเหลือแค่สองลูกแล้วครับพี่นะขอลูกละสี่ร้อยบาทนะครับอ่าลูกละสี่ร้อยบาทเท่านั้นครับลูกอมมนพระการหลวงพ่อวิชัยโกวิทวัฒน์หัวเด่นครับ ลูกอมมนพระการหลวงพ่อวิชัยครับสร้างสี่ร้อยเก้าสิบเก้าลูกทุกลูกเขาจะมีรันเลขกำกับ มีต่อโค้ดชัดเจนนะครับผมเหลือแค่สองลูกแล้วครับพี่เอาไปลูกละสี่ร้อยบาทลูกอมมนพระการรุ่นนี้นะครับหลวงพ่อท่านปลุกเสกพร้อมกับเหรียญมนพระการซึ่งเหรียญมนพระการตอนนี้นะครับนับวันราคาเริ่มเริ่มขยับเรื่อยๆเลยนะครับ เหรียญมนพระการพี่ๆหลายท่านก็ถามหาเข้าเป็นจำนวนมากครับซึ่งเหรียญมนพระการตอนนี้ผมหาเข้าไม่ได้เลยนะครับ อ่ารุ่นนี้เป็นรุ่นเดียวกันกับวัตถุมงคลรุ่นมนต์พระการครับเพราะเขานำส่วนที่เหลือของครั่งนะครับอ่าเหรียญเงินหลังครั่งสร้างเก้าองค์ครับอ่าเหรียญนะครับทองแดงหลังครั่งนะครับอ่ามาทำเป็นลูกอมแบบนี้นะนำส่วนที่เหลือของครั่งนะครับอ่าเขาก็ต่อโค้ชชัดเจนนะเอาไปลูกละสี่ร้อยบาทนะครับอ่าส่วนลูกนี้เป็นลูกอมสาลิกาครับ ลูกอมสาลิกาครับ อ่าผมเหลือลูกเดียวแล้วพี่นะเป็นฝั่งตะกรุดเงินด้วยครับอ่าฝั่งตะกรุดงอแท้นะครับอ่าฝั่งสาลิกาครับพุทธคุณทางด้านมหาเสน่ห์มวลสารนี้จะเป็นมวลสารตัวเดียวกับล็อกเก็ตรุ่นแรกด้วยครับอ่าสวยเลยนะพี่นะผมเปิดให้ลูกละสี่ร้อยห้าสิบบาทแล้วกันนะครับอ่าตอนนี้ราคานี้ผมกล้าพูดเลยครับว่าหาเข้าไม่ได้แล้วครับผมมาเฉลี่ยแบ่งให้นะพี่นะตอนนี้หาเข้าไม่ได้เลยนะครับราคานี้เอาไปลูกละสี่ร้อยห้าสิบบาทเหลือลูกเดียวแล้วนะครับ อ่ารายการต่อมาเลยนะครับผมมีลูกสะกดพรหมชนะนะครับลูกสะกดพรหมชนะนะครับหลวงพ่อวิชัยโกวิทวัฒน์หัวเด่นปีหกสองนะครับ รุ่นนี้หลวงพ่อพระวัดโคกดอกไม้ครับอ่าหลวงพ่ออ่าหลวงพ่อวิชัยนะครับอ่าหลวงพ่อพระหลวงพ่อ หลวงพ่อพัดหลวงพ่อวิชัยครับสามเกจิร่วมปลุกเสกครับปีหกสองปลุกเสกไตรมาสด้วยครับลูกสะกดพรหมชนะนะครับผมจะมีเป็นเนื้อหล่อขันชินเงินสังฆวาน้อยแบบนี้นะเป็นเนื้อเป็นเนื้อหล่อขันครับอ่าแบบนี้นะพี่นะสร้างน้อยนะครับแล้วก็มีเนื้ออัปปาก้ามีเนื้อ ทองแดงนะครับ อ่าซึ่งออกวัดครับแต่ละองค์ราคาจะไม่เท่ากันนะครับถ้าเป็นเนื้อขันชินเงินแบบนี้ออกวัดสี่ร้อยก็สี่ร้อยกว่าบาทนะครับแต่ถ้าเป็นอัปปาก้ากับทองแดงนี่ออกวัดประมาณสองร้อยกว่าบาทนะครับเอาเป็นว่าผมเฉลี่ยให้ครับถ้าพี่ๆรับทั้งหมดสามลูกนะครับอ่ารับทั้งหมดสามลูกนะครับผมให้ได้ในราคานะครับ สามลูก หนึ่งพัน บาทนะครับแต่ถ้าแยกครับอ่าลูกนี้เปิดให้สี่ร้อยนะครับอ่าสองลูกนี้เอาไปสองร้อยห้าสิบบาทแล้วกันนะพี่นะอ่าสองลูกนี้เอาไปสองร้อยห้าสิบบาทครับสวยเลยครับลูกสะกดพรหมชนะพรหมหลวงพ่อวิชัยโกวิทวัฒน์หัวเด่นครับ อ่ารายการต่อมานะครับผมมีเหรียญหนุมานเศรษฐีครองเมืองไตรมาสปีหกหกหลวงพ่อวิชัยครับหนุมานเศรษฐีครองเมืองรุ่นนี้นะครับอ่าหลวงพ่อปลุกเสกตลอดพิธีหนึ่งไตรมาสนะครับเป็นเนื้อทองแดงครับหลวงพ่อท่านเมตตาจานะคละครับเพื่อเป็นสิริมงคลให้เป็นที่เรียบร้อยเลยนะครับ อ่าสวยเลยนะพี่นะรุ่นนี้นะครับ อ่าสวยเลยครับพี่ หลวงพ่อท่านเมตตาจารอัคระให้ครับเนื้อทองแดงครับหนุมานพิมพ์พนมมือนั่งทับกองเงินกองทองครับอ่าสวยเลยครับพี่นะหลังยันมงกุฎพระพุทธเจ้าครับคุ้มกันภัยทุกสารทิศครับเอาไปเหรียญละสี่ร้อยบาทนะครับ หนุมานเศรษฐีของเมืองไตรมาสปีหกหกหลวงพ่อวิชัยครับมาพร้อมรอยจานนะครับสี่ร้อยบาทเท่านั้นครับเหรียญนี้นะครับสวยเลยนะครับอ่ารายการต่อมาครับผมมีเหรียญเจริญพรสองนะครับเหรียญเจริญพรสองหลวงพ่อวิชัยเนื้อทองแดงครับปีหกหก เนื้อนวะตอนนี้ราคาไปไกลแล้วนะครับเนื้อทองแดงเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่น่าจับต้องครับผมรุ่นนี้นะครับอ่าเป็นเหรียญเจริญพรหลวงพ่อวิชัยอายุอายุวัฒนมงคลปีหกหกครับรุ่นนี้นะครับอายุวัฒนมงคลปีหกหก นะครับสร้างน้อยนะครับสร้างแค่เก้าร้อย เก้าสิบเก้า องค์องค์นี้เลขสี่สามครับเลขสองหลักครับพี่ เลขสองหลักนะครับ ซีเดิมๆจากวัดเอาไปองค์ละห้าร้อยบาทนะครับอ่าองค์ละห้าร้อยบาทเท่านั้นครับรุ่นนี้นะครับอ่าก็ถือว่าเริ่มเริ่มพบเจอได้น้อยแล้วนะครับเหรียญเจริญพรนะครับรุ่นนี้นะครับ อ่าสวยเลยนะครับเอาไปองค์ละห้าร้อยบาทนะครับมีกล่องเดิมครบนะครับ รายการต่อมานะครับผมมีนะครับ พระกิ่งจักรพรรดิมนพการนะครับบรรจุเกศาสามองค์ครูบุรพาจารย์นะครับเกศาหลวงพ่อกวยเกศาหลวงพ่อเย็นเกศอาเกศาหลวงพ่อปงนะพี่นะอุดชนวนเม็ดกิ่งโลหะวัดสุทัศน์นะครับเนื้อทองสัตตะสร้าง สองพันห้าร้อยสิบห้า องค์ นะครับรุ่นนี้นะพี่นะสวยเลยนะครับพระกิ่งรุ่นนี้ปลุกเสกณวิหารหลวงพ่อพระพุทธชินราชห้าวาระพิธีด้วยครับ อ่าเนื้อหล่อครับมวลสารชนวนมวลสารเก่าเยอะมาก นะครับผมเปิดให้ครับองค์ละหกร้อยบาทนะครับอ่าองค์ละหกร้อยบาทเท่านั้นครับพระกิ่งนะครับพี่ รายการต่อมานะครับ เหรียญนะครับห่วงเชื่อมไตรมาสหลวงพ่อวิชัยโกวิโทวัดหัวเด่นครับ ห่วงเชื่อมไตรมาสหลังยันพรเจ็ดประการสร้าง สองพัน องค์เลี่ยมกรอบพร้อมบูชาแบบนี้เปิดให้สี่ร้อยบาทแบบไม่เลี่ยมเปิดให้สามร้อยบาทนะครับ อ่าแบบไม่เลี่ยมเปิดให้สามร้อยบาทนะพี่นะซึ่งตอนนี้ราคาเริ่มเริ่มขยับแล้วครับรุ่นนี้นะครับห่วงเชื่อมไตรมาสอีกหน่อยจะเหมือนมนพระการนะครับเพราะรุ่นนี้นะครับเป็นรุ่นปีหกหกนะพี่นะอ่ารุ่นปีหกหกปลุกเสกไตรมาสเหมือนกันนะครับห่วงเชื่อมรุ่นนี้นะครับอ่าสวยเลยนะพี่นะ อ่าแบบเลี่ยมสี่ร้อยไม่เลี่ยมสามร้อยนะครับราคาเดิมอยู่นะครับอ่ามียอดไม่มากแล้วนะครับ อ่ารายการต่อมาเลยนะครับผมมีพระศิวลีหลวงพ่อกวยครับปีสองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับเลี่ยมกรอบพร้อมบูชานะครับออกวัดสองร้อยครับผมเลี่ยมกรอบมาหนึ่งร้อยกว่าครับพระผงนะพี่นะพระผงเลี่ยมกรอบมาร้อยกว่าครับผมเปิดให้ราคาสามร้อยบาทละกันนะพี่นะมีสององค์นะครับอ่ามีสององค์เอาไปสามร้อยบาทนะครับ อ่ารายการต่อมานะครับ อ่าเป็น นะครับพระสมเด็จแหวกม่านนะครับสมเด็จแหวกม่านรุ่นองค์ครูปีห้าหกผมจะมีสองแบบครับมีเป็นหลังพระแม่ธรณีกับหลังยันครับอ่าปีห้าหกรุ่นองค์ครูครับหลวงพ่อวิชัยโกวิทวัฒน์หัวเด่นเลี่ยมกรอบพร้อมบูชาครับ แบบนี้นะครับองค์เปล่าผมเปิดอยู่สามร้อยครับเอาไปสี่ร้อยบาทนะครับเอาไปสี่ร้อยบาทพร้อมเลี่ยมอาราธนาได้เลยครับสี่ร้อยบาทเท่านั้นครับมียอดแบ่งปันไม่มากนะครับ อ่ารายการต่อมานะครับ อ่าผมมีสมเด็จนะครับอ่าสมเด็จอรหังพุทโธนะครับรุ่นนี้นะครับหลวงพ่อปลุกเสกตั้งแต่ไตรมาสปีหกห้าถึงปีหกเจ็ดครับสมเด็จอรหังพุทโธรุ่นนี้ครับหลวงพ่อท่านกดพิมพ์กดบล็อกกับมือครับรวบรวมมวลสารว่านมวลสารเก่าทันตัวหลวงพ่อกวยครับมาทำพระผงรุ่นนี้นะครับสร้างแค่สามร้อยเก้าองค์หมดจากวัดไวมาก นะองค์นี้ผมขอเปิดให้เจ็ดร้อยห้าสิบบาทนะครับ เจ็ดร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับสวยเลยนะเลี่ยมกรอบพร้อมบูชานะครับเลี่ยมกรอบพร้อมบูชาครับแล้วก็แบบไม่เลี่ยมเอาไปองค์ละห้าร้อยห้าสิบนะพี่นะ ไม่เลี่ยมห้าร้อยห้าสิบนะครับ รายการต่อมานะครับศิวลีนะครับ เนื้อนี้หลายๆท่านถามเข้าเป็นจำนวนมากครับวันนี้ผมมีนะครับแบบเลี่ยมกรอบพร้อมบูชาเข้ามานะพี่นะ ศิวลีครับเนื้อทองชนวนนะครับลงยานะครับอ่าจีวรส้มนะครับสร้างสามร้อยองค์ทั่วประเทศครับสร้างสามร้อยองค์ทั่วประเทศนะพี่นะมีรายเลขกำกับข้างฐานใต้ฐานอุดมวลสารผงมหาลาภ แบบนี้นะครับองค์เปล่านะครับองค์เปล่าผมก็มีนะครับ องค์เปล่าผมก็มีนะครับอ่าองค์เปล่าเปิดให้องค์ละห้าร้อยห้าสิบนะครับ องค์เปล่าห้าร้อยห้าสิบบาทนะพี่นะส่วนองค์นี้เลี่ยมกรอบพร้อมบูชาครับเลี่ยมกรอบมาร้อยกว่าครับร้อยห้าสิบแบบนี้นะพี่ถ้าเป็นรูปหล่อนะครับเอาไปองค์ละนะครับ เจ็ดร้อยบาทละกันนะพี่นะเอาไปองค์ละเจ็ดร้อยบาทนะครับแบบเลี่ยมมีทั้งหมดสององค์ครับสร้างแค่สามร้อยองค์ครับเป็นรูปหล่อหลวงพ่อพระฉิมครับพระศิวลีมหาลาภวัดหัวเด่นปีสองพันห้าร้อยหกสิบสี่รุ่นฉลองศาลาวิหารพระศิวลีครับพี่นะครับสวยเลยนะครับ รายการต่อมาเป็นแบบไม่ลงยากันบ้างครับชนวนเฉยๆสร้างพันสองนะครับชนวนเฉยๆสร้างพันสองเอาไปสี่ร้อยห้าสิบบาทนะครับ สี่ร้อยห้าสิบบาทนะพี่นะมีกล่องเดิมครบทุกองค์ครับวัตถุมงคลนะครับอ่าหลวงพ่อวิชัยครับที่เป็นรูปหล่อนะครับมีกล่องครบทุกองค์นะครับยกเว้นแหวกม่านนะพี่นะอ่าแหวกม่านก็จะรุ่นนี้เขาจะไม่มีกล่องนะครับ อ่ารายการต่อมาเลยนะครับพระกันผีมารลวิชัยครับ พระกันผีมารลวิชัยครับรุ่นนี้ครับเนื้อผงพุทธคุณผสมผงว่านมงคลคุกพลอยเสกโรยเกศาหลวงพ่อวิชัยครับ รุ่นนี้นะครับออกนะครับวัดหัวเด่นปลุกเสกสองวาระพิธีณวัดเดิมบางคงคารามพร้อมกับรุ่นกตัญญูครับพร้อมกับรูปถ่ายกตัญญูพร้อมกับเหรียญหน้าโล่หลวงพ่อกวยครับรุ่นนี้นะครับอ่าแล้วก็ทางวัดเดิมบางได้จัดสร้างนะครับพิมพ์นี้ถวายให้กับหลวงพ่อวิชัยครับอ่าเป็นพิมพ์เดียวกันกับพระกันผีหลวงพ่อกวยปีหกสองนะณตอนนี้พระกันผีหมดจากวัดเป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่นะอ่าพระกันผีหมดจากวัดเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับหลังยันเถาะครับแต่องค์นี้มีตำหนินิดนึงนะครับ องค์นี้จะมีตำหนิที่จมูกนิดนึงครับ อ่ามีตำหนิที่จมูกนิดนึงครับ อ่าเป็นปกติครับเพราะว่ารุ่นนี้ครับเป็นพิมพ์ปั๊มมือนะพี่นะแบบนี้ผมเปิดแบ่งปันให้ร้อยห้าสิบบาทนะครับอ่าออกวัดสองร้อยเปิดให้ร้อยห้าสิบบาทนะองค์นี้มีตำหนินะพี่นะเหลือองค์เดียวแล้วนะครับ อ่ารายการต่อมาขุนแผนมหาเสน่ห์นะครับ ขุนแผนมหาเสน่ห์ครับปีหกสิบนะครับรุ่นสองเนื้อลุงนะครับฝังตะกรุดงอนะครับอ่าฝังตะกรุดงอดอกยาวเลยครับขุนแผนลุงแบบนี้นะครับ ขุนแผนลุงนะพี่นะ อ่าขุนแผนลุงนะครับฝังพลอยเสกหลวงพ่อกวยด้วยครับมวลสารสามองค์ครูบุรพาจารย์นะครับ ขุนแผนลุงแบบนี้เอาไปองค์ละสามร้อยบาทนะมีกล่องเดิมครบให้ด้วยนะครับสามร้อยบาทขุนแผนมหาลาภรุ่นที่สองนะครับรายการต่อมาเหรียญหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่านะครับก็มีนะครับเหรียญที่ระลึกทำบุญครบรอบมรณภาพหนึ่งร้อยปีสองสี่หกหก สองห้าหกหกครับ รุ่นนี้ออกปลายปีนะพี่นะ ออกปลายปีเป็นในช่วงครับวันครบรอบมรณภาพหลวงพ่อท่านในวันที่ยี่สิบเอ็ดเป็นวันปลุกเสกวันที่ยี่สิบสามวันครบรอบมรณะเป็นวันออกจำหน่ายนะครับปีที่แล้วครับปีหกหก นะครับเหรียญนี้เป็นแบบครึ่งองค์ปั้นย่อสร้าง เจ็ดพันห้าร้อย เหรียญผมเปิดให้เหรียญละสามร้อยบาทนะครับเหรียญละสามร้อยบาทเท่านั้นนะพี่นะสวยเลยนะครับอ่าเป็นเหรียญปั้นย่อครับ อ่ารายการต่อมานะครับผมมีเหรียญหัวแหวนนะแบบเลี่ยมกรอบพร้อมบูชาครับพร้อมให้เด็กห้อยผู้หญิงห้อยผู้ใหญ่ก็ดีนะครับอ่าเป็นเหรียญหัวแหวนแบบนี้นะพี่นะ เหรียญหัวแหวนนะครับด้านหน้าเป็นองค์หลวงพ่อกวยด้านหลังเป็นหลังยันนะครับมีกล่องเดิมครบครับรุ่นนี้ปีหกสิบเอ็ดครับออกวัดพระบรมธาตุวรวิหารปลุกเสกณวัดโคสิตารามครับรุ่นนี้นะครับปีหกหนึ่งรุ่นอธิษฐานฤทธิ์ครับ แบบเลี่ยมกรอบพร้อมบูชาผมเปิดให้สามร้อยห้าสิบบาทนะครับสามร้อยห้าสิบบาทนะครับสวยเลยนะพี่นะแบบไม่เลี่ยมเปิดให้หนึ่งร้อยห้าสิบนะครับอ่าแบบไม่เลี่ยมหนึ่งร้อยห้าสิบแบบเลี่ยมสามร้อยห้าสิบนะครับ รุ่นนี้นะครับหลายๆท่านถามหานะครับเป็นจำนวนมากเลยนะหุ่นพยนต์ครับตอนนี้หุ่นพยนต์นะครับถือว่าหาเข้าไม่ได้เลยนะพี่นะหายากมากครับผมหุ่นพยนต์นะครับสร้างห้าร้อยสิบห้าตนครับพิธีเสาห้าผมเหลือแค่ตนเดียวแล้วครับแบบเลี่ยมกรอบพร้อมอาราธนาแบบนี้ผมเปิดให้ครับตนละ หนึ่งพัน บาทนะพี่นะมีแค่ตนเดียวครับตนละ หนึ่งพัน บาทเท่านั้นครับหุ่นพยนต์หลวงพ่อวิชัยโกวิทวัฒน์หัวเด่นนะครับอ่าเห็นหลายๆท่านถามเข้าอยู่นะครับอ่าแล้วก็รายการต่อมาครับเหรียญนะครับหันข้างนะครับอ่าเนื้อกรรมการครับทองเหลืองสอดไส้ทองแดงมีกล่องเดิมครบ สร้างน้อยมากครับสร้างสี่ร้อยเก้าสิบเก้าองค์ครับเหรียญเจริญพรรุ่นนี้ถือว่านะครับอ่าราคาก็ขยับเรื่อยๆนะพี่นะเป็นรุ่นสองครับเพราะว่ารุ่นแรกตอนนี้นะครับอ่าเนื้อนะครับยังต่ำเนื้อนะครับอ่านำเลิกก็ไปหมื่นกว่าแล้วครับอ่าองค์นี้ถือว่าเป็นรุ่นสองครับหลายๆท่านก็มาเก็บเป็นจำนวนมากครับรุ่นเจริญลาภเจริญยศปีหกสองนะพี่นะ อ่าเป็นเนื้อกรรมการมีรอยจานหลวงพ่อท่านครับ อ่าหลวงพ่อท่านเมตตาจารอัคระให้ครับต่อคนพิเศษกรรมการนะครับสอดไส้ทองแดงครับ แบบนี้ผมเปิดให้ หนึ่งพันแปดร้อย บาทเท่านั้นนะพี่นะอ่า หนึ่งพันแปดร้อย บาทครับมีกล่องเดิมครบเลี่ยมกรอบพร้อมบูชานะครับ เลี่ยมกรอบพร้อมบูชาเลยนะครับต่อมาสมเด็จปกโพรุ่นองค์ครูปีห้าหกนะครับเนื้อทองนพเก้าหลังจะเป็นหลังยันแม่ทัพใหญ่นะครับอ่าเลี่ยมกรอบพร้อมบูชาแบบนี้นะครับเนื้อผงมวลสารนะครับเก่าหลวงพ่อกวยเยอะมากนะครับ สวยเลยนะพี่นะอ่าสวยเลยครับ อ่าผมเปิดให้องค์ละนะครับ อ่าสี่ร้อยห้าสิบบาทนะครับหาไปองค์ละสี่ร้อยห้าสิบบาทนะพี่นะอ่าสวยเลยนะครับสมเด็จปกโพเลี่ยมกรอบพร้อมบูชานะครับ อ่าต่อมาผมมีเหรียญเสกสองสี่อ่าสองสองหนึ่งหกองค์ครับอ่าเสกสองหนึ่งหกครับออกวัดซับลำไยนะครับอ่าสวยครับพี่นะเหรียญนี้นะครับออกในช่วงปีสี่สามนะครับเหรียญเสกครับการดูตำหนิแท้ดูง่ายครับเหรียญกลมเสกครับผิวเขาจะเป็นผิวออกยิงทรายนะพี่นะ อ่าผิวออกยิงทรายนะครับ ยันกันปืนครับชี้นะครับ สวยเลยนะครับ แล้วก็จะมีองศาครับอ่าองศาขีดนะครับ อยู่บริเวณข้างเหรียญตรงนี้นะที่เป็นขีดตำหนิแท้ครับอ่าเขาจะมีสองจุดนะครับ อ่าจะมีสองจุดนะครับ การดูนะครับ สวยเลยพี่นะอ่ามีจุดตรงข้างฐานตรงระหว่างนะครับคำว่าเสกนะพี่นะอ่าตรงข้างบนจะมีจุดนิดนึงเป็นจุดเกินครับ เส้นเกินครับ สวยเลยครับเหรียญเหรียญนี้นะพี่นะเหรียญเสกหลังยันมงกุฎพระพุทธเจ้าครับ เอาไปเหรียญละเก้าร้อยบาทแล้วกันนะพี่นะเหรียญนี้ครับเสกสองหนึ่งหก นะครับรุ่นนี้ครับเหรียญหลวงพ่อกวยชุตินทโรวัดโคสิตารามครับของดีราคาไม่แพงครับปีลึกนะพี่นะอ่าออกวัดซับลำไยนะครับ ต่อมาครับผมมีลูกอมชานหมากหลวงพ่อวิชัยครับอ่าลูกอมชานหมากหลวงพ่อวิชัยเลี่ยมกรอบพร้อมบูชาแบบนี้เอาไปลูกละสองร้อยบาทนะครับ ลูกละสองร้อยบาทเท่านั้นนะพี่นะลูกอมชานหมากนะครับอันนี้จะเป็นยุคต้นด้วยครับพี่นะเป็นยุคช่วงปีหกสี่หกห้าครับถ้าไปถ้าเป็นยุคล่าสุดนะครับอ่าถ้าเป็นยุคล่าสุดทางวัดออกมาบูชาในราคาลูกละ สองร้อยนะครับอ่าถ้าเป็นแบบนี้นะครับเอาไปสองร้อยบาทเลี่ยมกรอบพร้อมบูชาครับ อ่ารายการต่อมาครับพระผงดวงเศรษฐีหนุนดวงนะครับ หลวงพ่อวิชัยครับ ดวงเศรษฐีหนุนดวงหลวงพ่อวิชัยโกวิโทวัดหัวเด่นหลังยันหนุนดวงแบบนี้นะครับหลวงพ่อท่านเมตตาจารย์อัคระครับยันนักกินไม่รู้ชิ้นอ่าไม่รู้สิ้นให้ด้วยครับสวยเลยนะพี่นะอ่าเปิดให้องค์ละ หกร้อยบาทนะครับอ่าองค์ละหกร้อยบาทเท่านั้นครับองค์นี้นะครับ สวยเลยนะครับต่อมาจะเป็นแบบเลี่ยมกรอบนะครับแบบเลี่ยมกรอบไม่มีจานนะครับแบบเลี่ยมกรอบไม่มีจานเอาไปหกร้อยบาทเท่ากันแล้วกันนะพี่นะ แบบเลี่ยมกรอบไม่มีจานนะครับแบบนี้นะครับผมเหลือยอดไม่มากแล้วนะครับ อ่ารายการต่อมานะครับ อ่าผมมีเหรียญหลวงพ่อกวยปีสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดครับ เนื้ออัลปาก้าหลังหนุมานเชิญธงกับเนื้อทองแดงรมดำครับ ผมเปิดให้เป็นคู่แล้วกันนะพี่นะอ่าคู่ละแปดร้อยบาทครับอ่าคู่ละแปดร้อยบาทแยกครับอัลปาก้า สี่ร้อยห้าสิบบาทนะครับรมดำอ่าอัลปาก้าสี่ร้อยครับขออภัยนะอัลปาก้าสี่ร้อยรมดำสี่ร้อยห้าสิบครับชอบรายอาถ้าชอบรายการนี้นะพี่นะก็ขอดูรูปเพิ่มเติมส่งทางไลน์ได้นะครับเดี๋ยวผมจะส่งรูปเพิ่มเติมให้ดูนะครับเหรียญปีหกเจ็ดประกันแท้สากลนะครับเหรียญหลวงพ่อกวยรุ่นสิบมีหลักปีหกเจ็ดนะครับ อ่าต่อมานะครับ รายการต่อมาผมมีล็อกเก็ตยิ้มรับทรัพย์หลวงพ่อวิชัยครับล็อกเก็ตยิ้มรับทรัพย์ครับด้านหลังจานนะครับออกในช่วงปีหกสองนะพี่นะอ่าหลังมวลสารฝังตะกรุดเงินแท้จานมือต่อโค้ดเฮงๆนะครับสวยพี่นะหายากสร้างแค่หนึ่งร้อยยี่สิบองค์ครับเอาไปองค์ละ สองพัน บาทนะครับองค์ละ สองพัน บาทนะพี่นะนานๆครั้งผมจะได้เข้าครับอ่าก็ต่อมากิ่งปีหกสองหลวงพ่อวิชัยครับก็มีนะครับอ่ามาพร้อมสายสิญจน์เดิมๆจากวัดก้นจานนะครับก้นมีรอยจานแบบนี้เอาไปสามร้อยห้าสิบบาทครับพระกิ่งหลวงพ่อวิชัยโกวิโทวัดหัวเด่นครับ ปีหกสองนะครับมีปั๊มโค้ดชัดเจนนะครับสวยเลยนะครับ อ่าท้าวเวสสุวรรณกันบ้างครับเนื้อนวะโลหะชนวนเก่าวัดสุทัศน์ครับรุ่นนี้ปีหกห้าครับอ่าครบรอบสี่สิบเอ็ดปีหลวงพ่อวิชัยท่านนะครับอ่าเนื้อชนวนเก่าโลหะวัดสุทัศน์นะครับอ่าแล้วก็รุ่นนี้จะเป็นชุบเงินแท้ครับ อ่าสวยเลยนะครับ เอาไปองค์ละสามร้อยห้าสิบบาทนะครับ องค์ละสามร้อยห้าสิบบาทหายากสร้างน้อยมากครับรุ่นนี้นะครับ อ่าต่อมาเป็นตะกรุดสามกษัตริย์เงินทองนาคจีวรเกศาหลวงพ่อวิชัยครับ เอาไปดอกละสามร้อยบาทนะพี่นะไตรมาสปีหกหกนะครับ สร้างน้อยนะครับ อ่าสร้างน้อยนะพี่นะอ่าสร้างน้อยมากครับรุ่นนี้นะครับ เอาไปดอกละสามร้อยนะครับ อ่ารายการต่อมาครับเหรียญไหว้ครูจิกโกหลวงพ่อวิชัยโกวิโทวัดหัวเด่นนะครับ เหรียญนี้นะครับถือว่าเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่น่าบูชาเลยนะครับเพราะเป็นรุ่นพิเศษด้วยครับพี่ เป็นรุ่นพิเศษเนื้อทองแดงสร้าง สองพัน เหรียญนะครับเอาไปเหรียญละสามร้อยห้าสิบบาทนะครับอ่าเหรียญละสามร้อยห้าสิบบาทเหรียญจิกโกปีหกหก นะครับอ่ารายการต่อมาเป็นพระศิวลีแบบไม่เลี่ยมนะครับแบบนี้ก็เอาไปสามร้อยห้าสิบบาทนะพี่นะแบบไม่เลี่ยม ครับหลวงพ่อพระฉิมครับ อ่าแล้วก็นั่งตั้งไตรมาสรับทรัพย์หลวงพ่อวิชัยก็มีนะครับนั่งตั้งไตรมาสผมจะมีเนื้อเทาใบลานนะครับเนื้อเทาใบลานกับเนื้อสีน้ำตาล original นะครับ อ่าเนื้อน้ำตาลนะครับเอาไปสามร้อยบาทนะครับเนื้อสีเทาใบลานเอาไปห้าร้อยห้าสิบนะครับ อ่าเป็นนั่งตั้งไตรมาสปีหกหกหลวงพ่อวิชัยโกวิโทวัดหัวเด่นนะครับ รายการต่อมาเลยนะครับผมมีเต่านะครับ เต่าหลวงพ่อกวยชุตินทโลปีหกเจ็ดนะครับ เต่าปีหกเจ็ดครับเป็นเต่าเขาควายนะครับพุทธคุณทางด้านหนุนทรัพย์โชคลาภนะครับอ่ามีหกหกอยู่หนึ่งองค์นะครับที่เหลือเป็นปีหกเจ็ดนะครับผมเปิดให้ตัวละสองร้อยห้าสิบบาทละกันนะครับ อ่าถ้ารับครบชุดนะครับอ่ารับครบห้า ห้าตนนะครับห้าตนเอาไป หนึ่งพัน บาทนะครับห้าตนเฉลี่ยแบ่งปันราคาวัดให้เลยนะครับ เต่าเขาควายปีสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดกับปีหกหกมีหนึ่งตนอ่ามีหนึ่งมีหนึ่งองค์อ่ามีหนึ่งตัวครับปีหกหกนะพี่นะ อ่าปีหกเจ็ดมีสี่เอาไป นะครับห้านะครับห้าตัวนะครับ หนึ่งพัน บาทนะครับผม รายการต่อมาครับรูปถ่ายนะครับ หลวงพ่อวิชัยครับปีหกสองขนาดบูชาแขวนผนังก็มีนะครับ ขนาดบูชาแขวนผนังนะครับเป็นรูปถ่ายปีหกสองหลวงพ่อนั่งคู่พัดยศ ครับหลวงพ่อนั่งพรมแบบนี้นะครับด้านหลังมีปั๊มตาวัดชัดเจนนะครับ อ่าแบบนี้ผมเปิดให้บานละสองร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นครับตอนนี้ผมเหลือยอดแบ่งปันไม่มากแล้วนะครับอ่าท่านใดสนใจรายการไหนก็สามารถทักไลน์ผมเพิ่มเติมผ่านช่องทางที่ผมปักหมุดไว้ให้ในคอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะครับอ่าสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากๆครับ